Line สามารถแสดง Reaction ได้แล้ว มาบน Android กันบ้างนะครับ ผมได้ทั้ง 2 ระบบเลย iOS Android iOS เราแนะนำไปแล้วมา Android กันบ้าง
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม จากที่ Line เวอร์ชัน11.11.0 นะครับผมออกอัปเดตมาแล้วทำให้สามารถที่จะส่ง Reaction ได้กับข้อความรูปภาพไฟล์เสียงและอื่นๆนะครับผมแสดงความรู้สึกแบบถูกใจจริงหรอใน iOS แนะนำไปแล้ววันนี้มาที่ Android กันบ้าง
Line
ก็เปิดแอป Line กันเลยใครที่ยังไม่ได้อัปเดต อย่าลืมเข้าไปที่ Play Store แล้วก็กดอัปเดตแอปพลิเคชัน Line กันนะครับอ่ะเปิด Line กัน 1 นิ้วเคาะ2ครั้งที่ Line
Line
อ่ะเสียง เบาไปหรือเปล่าเนี่ย
Line Today แชท
อ่ะโอเค
ปุ่ม สร้างการประชุม
อ่ะเราก็ไปที่ห้องแชทห้องใดห้องหนึ่งอ่ะผมก็ไปที่ IT Freestyle เหมือนเดิมนะ
Line Today Money 8 นาทั้งเนล Line ทั้งเนลปุ่ม Line Point Thailand 30
Line Point Thailand
Line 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 IT Freestyle 219นาฬิกา53นาทีทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก
นี่
1
นี่แหละครับที่เดิมเลยของผมเข้าไปปั๊บ
IT Freestyle
แล้วไปที่
ช่องแก้ไข
ด้านล่างสุดนะ
รูปและกล้อง ไฟล์ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก
นี่ ทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึกนะครับคืออย่างเช่นข้อความนี้ผมส่งไปตอน 9 โมงกว่าๆนะครับผมแล้วถ้ามีการแสดงความรู้สึกใดๆขึ้นมาเราปัดขวามาต่อจากข้อความนั้นจากรูปภาพนั้นจากไฟล์เสียงนั้น
ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกด้วยใบหน้าอิจฉา
ข้อความนี้แสดงความรู้สึกด้วยใบหน้าอิจฉาก็ในAndroid จะบอกว่าเป็นอีโมจิไปเลยเนาะก็เป็นใบหน้าอิจฉาเลยเดี๋ยวเราย้อนกลับไปนะครับที่อีกข้อความหนึ่งที่ผมส่ง
ทดสอบการนายหมอบโปรไฟล์ชาทิสทอรี่โรข้อความที่ยังไม่อ่าน9นาฬิกา53นาทีข้อความนี้มีการแสดงความแชร์หน้าจอผ่านการโทรโพธานใน Windows 10 มากวนใจเอาออกไปอย่างไรวัดมรธรรม1414 ถ้ามีโพธานมากวนใจแบบนี้เราสามารถตั้งค่าให้โพธาน
อันนี้คือข้อความก่อนหน้าตอน 9 โมงต้นๆนะครับ แล้วเราก็ปัดขวามา
แชร์หน้าจอผ่านการ ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกด้วยใบหน้าตกใจใบหน้าขยิบตาและส่ง mini heart
มีส่ง mini heart ใบหน้าขยิบตาถูกใจด้วยคือทำให้เราสามารถใช้ reaction ได้เหมือนกับใน Messenger ได้เหมือนกับใน Instagram ไม่ว่าจะเป็นของใน Facebook Messenger พวกนั้นนะครับก็จะเป็นถูกใจโกรธเศร้าหลายอย่างนะแต่ของ Line ล่ะครับผมเดี๋ยวเราลองไปที่ข้อความถ้าบน Android ทำยังไงกันเนาะ
ข้อความชาทิสทอรี่โปรไฟล์ของนายหมอคอมสิทธิโชค
เราก็ปัดขวาไปนี่ชื่อผม
ทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก
แล้วพอเจอข้อความนั้นที่ต้องการแสดงความรู้สึกก็1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2ค้างไว้ตึกตึก
ทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก
แล้วเขาจะมีถึงดึงขึ้นมาบางเครื่องจะมีสั่นนะครับแล้วเราก็ปัดขวาไป
ข้อความไฟล์แนบปุ่ม
ขวาไป
กล้องปุ่มรูปและวิดีโอช่องแก้ไข
ขวาไป ขวาไป ขวาไป
เลือกสติกเกอร์และบันทึกเสียงปุ่มใบหน้ายกนิ้วโป้งให้ปุ่มหน้าต่างป๊อปอัพ
ขวาไป นี่มีใบหน้ายกนิ้วโป้งให้ก็คือถูกใจ
ใบหน้าขยิบตาและส่ง mini heart ปุ่ม
ใบหน้า mini heart
ใบหน้าหัวเราะปุ่ม
ปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือตัวที่3แล้วหัวเราะปัดขวาไป
ใบหน้าอิจฉาปุ่ม
ใบหน้าอิจฉาตัวที่4ปัดขวาไป
ใบหน้าร้องไห้ปุ่ม
อุ้ยร้องไห้ด้วยเหรออันที่ 5 ใบหน้าตกใจคืออันที่6นะครับผมถ้าเราปัดขวาไป
ใบหน้าตกใจปุ่ม คัดลอก
ก็จะเป็นเมนูเดิมๆคัดลอกจับภาพแชร์แบ่งปันอะไรเงี้ย
คีฟ
นะคีป
ลบ
ลบก็คือเมนูที่เราคุ้นเคยที่ใช้งานอยู่แต่ตอนนี้เพิ่มเมนูตรงนี้เข้ามาเป็นการแสดง reaction ทั้งหมดอีก6แบบนะครับผมผมปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
คีฟคัดลอกใบหน้าตกใจใบหน้าร้องไห้ปุ่มใบหน้าอิจฉาปุ่มใบหน้าหัวเราะปุ่ม
ใบหน้าหัวเราะเลยแล้วกันผมอยากใช้ใบหน้าไหนคุณอยากใช้ใบหน้าไหนก็1นิ้วแตะ2ครั้งที่ใบหน้านั้น1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บปุ๊บ ไปไหม
เลือกสติ๊กช่องแก้รูปและวิดีโอปุ่ม
แล้วเราก็ เนี่ยเขาไม่ยอมบอกปึ๊บไปแล้วเนาะโอเคเมื่อกี้ผมก็เลยนิ่งไปเลยผมก็เขาเรียกว่า dead air ไปเลยปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ข้อความนั้น
กล้องปุ่มไฟล์แนบข้อความมีทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก
เนี่ยข้อความที่ผมเขียนทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึกต่อจากข้อความรูปภาพหรือไฟล์เสียงหรือไฟล์วิดีโอใดๆก็ตามให้ปัดขวามาถ้ามีใครแสดงความรู้สึก reaction มาก็จะเป็นแบบนี้
ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกด้วยใบหน้าหัวเราะใบหน้าอิจฉา
เนี่ย อันล่าสุดก็จะมาอยู่อันแรกเลยนะหัวเราะใบหน้าอิจฉาอย่างเงี้ยคือหัวเราะเป็นอันล่าสุดเขาก็จะบอกก่อนแบบนี้นี่เองนะครับลองใช้งานกันดูสำหรับฟีเจอร์ใหม่ใน Line ที่จะทำให้คุณสามารถ reaction โต้ตอบกับเพื่อนๆโดยที่ไม่ต้องไปพิมพ์โต้ตอบแต่ว่าเป็นการแสดงความรู้สึกมีให้เลือก6รูปแบบนะครับและแสดงความรู้สึกได้ย้อนหลังกลับไปถึง7วันกันเลยนะครับผมข้อมูลดีๆอย่างนี้จาก droidsan.com นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ผมไปอ่านข้อมูลและนำมานำเสนอตามวิธีการที่เพื่อนๆที่ใช้งาน Talkback เรียนรู้และใช้งานกันกับบริการหมอคอม1414 Plusกับผมสิโชควอรินันท์วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
ใบหน้าเฉยและ
หมอคอมรีวิว